เรากำลังจะเดินเล่นที่ Cliff Walk นะคะ โอเค let's go. ไม่รู้ว่าดูเหมือนจะน่ากลัว scary. ลุ้นกันอีกหนึ่งดอกเรามาแล้วต้องให้คุ้มนะคะบันไดวนซะด้วย โอเคโอเคเนี่ยเขาทำทางเดินดีนะคะ ดีมากอยากให้อุทยานแห่งชาติที่บ้านเราทำแบบนี้บ้างนะคะ เป็นอะไรที่มั่นคงแข็งแรงเนาะโอเคเออ
Are you scared?
No,
No.
I'm okay.
Easy.
Yeah, easy.
Easy breezy.
Because not
You don't look down?
can. Yes, I'm okay.
You're okay, all right. You are
<laughs>
professional.
First time for me.
Uh,
Sorry.
here, yes. You got the picture of me there?
Uh-huh. Yes.
Let me take a picture of you.
Yeah. No. Video clip.
Oh, you're taking. Okay.
Okay.
Okay, walk.
อ่า to here now. Yeah, now. ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะเดินไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามองข้างล่างได้บ้างไม่ได้บ้างแค่นิดนึงแต่ว่าก็เดินได้สบายมากเพราะว่าพื้นเป็นไม้ Thank you. พื้นเป็นไม้นะคะ ไม่ใช่กระจกเนาะถ้าเป็นกระจกก็คงจะไม่ได้อะค่ะ อันนี้เผอิญว่าเป็นไม้ก็เลยเดินสบาย Sorry.
Walk.
โอเค เราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะโอ้อันนี้เป็นเหมือนหน้าผาเนาะนี่ Cliff
Huh?
Cliff Walk right?
This is cliff.
Yeah. อ่า ฮะอันนี้ก็คือ
Cliff, yeah.
cliff นั่นแหละเนาะที่ตามชื่อของเขาค่ะว่า Cliff Walk นะคะ โอเค Wow, forty percent of their waterfall park. โอ้โหนี่น้ำตกน้ำตกค่ะ ที่เราเดินไปดูกันเมื่อกี้ ว้าว
Yeah, the moss is growing
อือหือ
on the tree, the green moss.
อื ม มอสนะคะ
Yeah.
เห็นไหมคะ เขียวครึ้มนะคะ ทุกต้นเนาะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่านี้นะคะ โอเคอู้ <laughs> เคย เคยมีต้นไม้อยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเขาก็ไปแล้วนะคะ อาจจะอยู่มายาวนานแล้วเนาะ บางต้นนะคะ เท่าที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่อะค่ะ มีอายุแบบ ห้าร้อย ปี แปดร้อย ปีอะไรแบบนี้เลยนะคะ ต้นแบบใหญ่มาก หมายถึงวงของต้นเขาอะค่ะ อู้ ว้าว ว้าว ก็ตกใจเล็กน้อยเวลามองลงไป แต่ก็ได้ค่ะ ได้ได้ อาจจะเป็นเพราะมีตาข่ายหรือเปล่าเลยทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ถ้าเป็นกระจกทั้งหมดอาจจะรู้สึกกลัวนะคะ โอเค ยังได้อยู่ ไปต่อค่ะ
Very high.
อือฮะ
You're not scared now?
Not scared. Yeah, yeah, I'm strong now.
Okay, you got used to.
Because of maybe I come from
Now you're strong. Ah, oh, because of this.
this. Is a yeah. But if it grass, I think it
Okay. Oh, I see.
scare.
Glass.
Yeah, grass.
There's a waterfall there.
I think it's scare. Yeah. นี่นะคะ น้ำตก ที่เราดันเดินลงไปดู ก็ small waterfall now.
Mm. <laughs>
<laughs>
Very small.
อือหือ
It will be big when the snow melts.
Yeah นะคะ ก็จะกลับมาน้ำเยอะอย่างที่เคยบอกนะคะว่า รอค่ะ รอให้หิมะบนภูเขานะคะ ด้านบนนะคะ ละลายนะคะ melt เมื่อไหร่ก็จะมีน้ำเยอะค่ะ เพราะถ้าเราดูจาก area ก็จะเห็นว่าเขากว้าง ค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเหลือน้ำนิดนึงนะคะ โอเค ไปต่อค่ะ Let's go.
<laughs>
โอเคนะคะ เดินสบายค่ะ อันนี้ไม่น่ากลัว ถ้าสะพานก็จะดูน่ากลัวนิดนึง เพราะว่าถ้าคนเดินเยอะๆค่ะ หมายถึงคนเดินไปบนสะพานพร้อมๆกันหลายคนนะคะ ก็จะมันทำให้สะพานแกว่งอ่ะ พอแกว่งปุ๊บเราก็จะรู้สึกกลัวค่ะ ถ้าสะพานไม่แกว่งหรือว่าคนเดินน้อยก็จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ โอเค อู้ว้าว อันนี้เป็นที่เดินไปถ่ายรูปนะคะ เป็นแบบนี้
Go to the edge if you want.
โอเค ฮะ
You want to go there?
Yeah โอเค.